สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Kaiii 888 กันอีกแล้วนะคะ ช่อง Kaiii 888 วิเคราะห์เลขเด่น เลขเด็ด แนะแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ คำเตือนนะคะ ตัวเลขที่ได้จัดทำขึ้น โดยอาศัยหลักข้อมูลความน่าจะเป็นเท่านั้น ใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมกันนะคะ ในคลิปนี้นะคะทางช่องของเราจะมีตัวเลข2ตัวบนที่สถิติเดินดีนะคะ วันนี้เราจะนำ2ตัวบนมาฝากกันนะคะ เรามาดูกันนะคะ2ตัวบนในหลักสูตรนี้นะคะจะเป็น2ตัวบนที่คัดมาจากเลขเด่นในหลัก10หน่วยบนนะคะ เรามาดูกันนะคะ สำหรับ2ตัวบนชุดนี้นะคะก็จะเป็นชุดที่ออกรางวัล ใน งวดที่ผลรางวัลออก935นะคะ และ2ตัวบนชุดนี้ ก็เข้า35ตรงๆเลยนะคะ และในงวดต่อมานะคะ2ตัวบนในชุดนี้ จะ มี ดังนี้นะคะ มีดังนี้นะคะผลสลากก็ออก171นะคะ และ2ตัวบนในชุดนี้ก็ เข้าที่71ตรงๆนะคะ งวดนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ2ตัวบนนะคะ มาดูงวดถัดมากันนะคะ2ตัวบนในชุดนี้ที่คัดมาจากเลขเด่นในหลัก10หน่วยบนนะคะก็จะจับตัวเลขได้ชุดดังนี้นะคะ และ ผลสลากเลขท้ายรางวัลที่1 3ตัวท้ายออก372นะคะ372และ2ตัวบนในชุดนี้ก็เข้า72ตรงๆนะคะ เข้าที่72ตรงๆนะคะเราก็ นำ2ตัวบนในหลักสูตรนี้มาฝากกันนะคะ และในงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นี้นะคะ เลขสองตัวบนจะมีดังนี้นะคะ 05 06 07 08 15 16 17 18 นะคะ และ 25 26 27 28 นะคะ 95 96 97 98 นะคะ ท่านผู้ชมอย่าลืมกลับตัวเลขกันด้วยนะคะ เลขก็จะหลายหางนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองคัดเลือกดูนะคะว่าชอบตัวไหนกันบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าในหลักสูตรเลขเด่นในหลัก 10 หน่วยบนไม่มีสูตรไหนที่หลุดนะคะ 2 ตัวบนในนี้ก็จะต้องเข้าวินนะคะ เข้าวินนะคะ ก็จะต้องมี 2 ตัวบนในนี้นะคะ ที่จะถูกรางวัล 2 ตัวบนนะคะ ถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะคะ ค่ะ ก็ขอฝาก 2 ตัวบนไว้ให้ท่านผู้ชมไว้พิจารณากันด้วยนะคะ ก็จะใกล้วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 กันแล้วนะคะ อีกเพียงไม่กี่วันนะคะ เราก็จะทยอยนำแนวทางนะคะ แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาให้ท่านผู้ชมได้เอาไปไว้ใช้พิจารณากันนะคะ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ในการเลือกจับ 3 ตัวบน 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะคะ ค่ะ ก็ขอฝาก 2 ตัวบนในชุดนี้ไว้ด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบตัวเลขในการเสี่ยงโชคนะคะ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็ขอฝากกดติดตามช่อง YouTube Kaiii 888 กันด้วยนะคะ ช่องของเราจะนำเสนอหลักเกณฑ์แนวทางต่างๆ หลักในการคิดในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ จะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่องด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ที่จะเป็นแนวทางในการเลือกคัดเลือกตัวเลขในการที่จะนำไปเสี่ยงโชคกันนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ